ติดตาม ข้าวที่ฉีดพ่นน้ำหมักจุลินทรีย์ สวัสดีครับบ้านไร่ปู่ยิ้มครับ วันนี้ปู่ยิ้มจะพาทุกท่านมาติดตาม ข้าวที่ฉีดพ่นน้ำหมักจุลินทรีย์ ที่ผ่านไปแล้วหลังจากเราฉีดพ่นน้ำหมักจุลินทรีย์ไปสามวันนะครับ มาเท้าความหน่อยนึงนั่นก็คือ นาข้าวบ้านไร่ปู่ยิ้ม มีปัญหาผ่านการกระทบแรง เมื่อฝนเริ่มตกมาแล้วเราก็ทำการ ตัดใบข้าวและหญ้าที่เกิดขึ้นปนกันเยอะแยะมากมายเลย พอเราตัดใบข้าวและหญ้าออกแล้ว ข้าวงอกได้ประมาณข้าวแตกใบได้ประมาณหนึ่งคืบ เราก็ฉีดพ่นน้ำหมักจุลินทรีย์ น้ำหมักจุลินทรีย์ที่ปู่ยิ้มฉีดพ่นไปนั่นก็คือเป็นน้ำหมักจุลินทรีย์ที่ทำมาจากรกหมูและก็หัวปลาไส้ปลา ซึ่งปู่ยิ้มหมักมาแล้วสามปีนะครับ พอฉีดพ่นไปแล้ว หลังจากการฉีดพ่นสามวัน มารับชม ผลงานกันเลย นาข้าวที่ผ่านการพ่นน้ำหมักจุลินทรีย์ นะครับ ซึ่งเราพ่นไปแล้วสามวัน มาติดตามผลงานนะครับ ลักษณะของข้าวเขาก็จะขึ้นมาเขียวสวยงาม หญ้าที่ถูกตัดไปเขาชะงักตัวเขาก็งอก มาไม่ทันข้าวข้าวก็เกิดขึ้นมาสูงกว่านะครับ งอกขึ้นมาเขียวสวยงามเลย นะครับ แต่พื้นที่ทางบ้านไร่ปู่ยิ้มนะครับ ฝนก็ตกลงมาแต่ก็ยังไม่ท่วมขังนะครับ เราก็มาลุ้นต่อกันอีกว่า น้ำฝน จะมาได้มากมายหรือเปล่านะครับ แต่ถึง ฝน มาน้ำไม่ท่วมขังแต่ถ้าฝนตกลงมาพอชื้นๆก็อยู่รอดได้ นะครับ ก็ถือว่า ใช้ได้นะครับ น้ำหมักจุลินทรีย์ ที่ทำมาจากรกหมูและก็หัวปลาไส้ปลา ปู่ยิ้มหมักมาแล้วสามปี นะครับ น้ำหมักจุลินทรีย์ที่ผ่านการหมักมาแล้วถึงสามปีนะครับก็จะมีทั้งธาตุอาหารหลักอาหารรองอาหารเสริมครบถ้วนเลย นะครับ น้ำหมักจุลินทรีย์สามารถใช้ได้นะครับ สักห้าเดือนหกเดือนก็ใช้ได้แล้ว แต่ถ้าธาตุอาหารที่จะได้ครบทั้งธาตุอาหารหลักอาหารรองอาหารเสริมก็ต้องหมัก อย่างน้อยเป็นปีขึ้นไปนะครับ หนึ่งปีสองปีสามปีบาง คนเขาหมักได้ถึงสิบปีนี่ก็โอ้ยอย่างดีเลยเป็นน้ำหมักอย่างชั้นเลิศเลยของเราสามปีก็ ดูนะครับ ข้าวก็เขียวสวยงามใช้ได้เลย หลังจากฝนตกนะครับ เมื่อฝนตกมาแล้วนะครับ ผ่านการฉีดพ่นน้ำหมักจุลินทรีย์มาห้าวันแล้ว ข้าวก็ แตกใบออกสวยงามเลยนะครับ ก็ถือว่าการ ฉีดพ่นน้ำหมักจุลินทรีย์ ใช้ได้นะครับ หลังจากนั้นแล้วการฉีดพ่นของปู่ยิ้มนั่นก็คือ ข้าวของเราเคยผ่านการ กระทบแล้งนะครับผ่านความแห้งแล้งมาก่อน ดังนั้นการฟื้นฟู บำรุงใบข้าวเราก็จะฉีดพ่น สัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะครับ ฉีดไปเรื่อยๆจน ข้าวตั้งท้องนะครับ เมื่อข้าวตั้งท้องแล้ว ช่วงที่ สลัดเกสรเราจะไม่พ่นนะครับ เราจะพ่นอีกรอบหนึ่งตอนข้าวเป็นระยะน้ำนมนะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นเราก็ไม่พ่นแล้ว ก่อนลากันนะครับปู่ยิ้มจะให้ดูภาพที่ เหล่าสุนัขของปู่ยิ้มมากินยอดข้าวในตอนเช้าๆนะครับ ก็เป็นการบำรุงร่างกายของสุนัขนะครับ แล้วก็ นะครับน้ำหมอก น้ำหมอกก็กำลังกินนะครับ กินยอดข้าวบำรุงสุขภาพนะครับ ข้าวก่ำก็กินยอดข้าว ยอดข้าวนะครับ เรามาเคี้ยวเล่นก็จะมีกลิ่นหอมของใบข้าว เดี๋ยวคลิปหน้าปู่ยิ้มจะทำ จะนำใบข้าวมาต้มชานะครับ คอยติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้ ไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ